เมื่อลูกค้ามาซื้อของอยู่ร้านแล้วให้สัญญาณว่าปลาถูก แม่ใหญ่ก็รีบไปยกขึ้นบาดแรกมันก็กระโดดไปเลย แม่ใหญ่ก็รีบไปจะหาแนวตัก อ้าว แนวตักแม่ใหญ่ไปไหน นึกได้ อ๋อ ตอนแม่ใหญ่ตั้งกล้องแม่ใหญ่เอามาวางไว้ข้างบน ก็เลยต้องรีบขึ้นไปหาแนวตัก รอบนี้ได้ปลาตั้งสามตัว กระโดดออกไปตัวหนึ่ง โชคดีแล้วหมานๆ แม่ใหญ่ก็คิดว่าแบบนั้นเนาะ ครั้งแรกลงมายกก็ได้ปลาเลย แม่ใหญ่ก็เลยต้องเตรียมความพร้อม กินข้าวกินน้ำที่ห่อมา เพราะว่าเมื่อเช้าแม่ใหญ่ยังไม่ได้กินข้าว แต่ว่าลูกค้าบอกว่าปลามันขึ้น ก็เลยรีบเลยห่อมากินดาที่ฮ้านเนาะ วันนี้เป็นการยกไปกินไปในระหว่างที่ยก เวลาที่เราเอาสะดุ้งลง ก็กินข้าวกินน้ำ เวลาที่ได้จักพักหนึ่งก็กลับไปยกใหม่ เป็นแบบนี้ โอ้ย แต่ที่ไหนได้เพื่อนๆ เอ้ย ปลามันถูกตั้งแต่ครั้งแรก ครั้งต่อๆ มาก็ไม่ค่อยมีปลาเลย จักมันไปเที่ยวอีกแล้ววะ แต่วันนี้มันเป็นปลาสร้อยตัวใหญ่ๆ งามๆ แม่ใหญ่ก็เลยยกไปเรื่อยๆ มันก็เลยจะมีรอบที่ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ แม่ใหญ่ก็ยกไปถึงตอนบ่าย และนี่คือผลงานรวมของแม่ใหญ่ วันนี้ปลาสร้อยงามจริงๆ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เลยเพื่อรักษาความสดจ้า